ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานมอบถ้วยรางวัลมหกรรมการประกวดปลากัดไทยสวยงามจังหวัดลพบุรีประจำปี 2566 ครับ ช่วงเย็นวันที่ 20 สิงหาคม 2566 นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้เป็นประธานปิดงานมหกรรมการประกวดปลากัดไทยสวยงามจังหวัดลพบุรี ประจำปี 2566 ณ ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ลพบุรี ตำบลกกโก อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี โดยมีนางสุวจี สิริปัญโญ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ นายกสมาคมปลากัด รองผู้จัดการทั่วไปฝ่ายบริหาร ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ กลุ่มผู้เพาะเลี้ยงปลากัดส่งเข้าประกวด แล้วก็ประชาชนที่สนใจเข้าร่วมพิธีปิดการประกวดปลากัดไทยสวยงามจังหวัดลพบุรีดำเนินโครงการตามแผนปฏิบัติราชการของจังหวัดลพบุรีประจำปีงบประมาณ 2566 จังหวัดลพบุรีเป็นจังหวัดที่มีผู้เพาะเลี้ยงปลาสวยงามกระจายอยู่ในพื้นที่หลายอำเภอ โดยเฉพาะปลากัดไทย มีการรวมกลุ่มแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างผู้ที่สนใจในอาชีพ การเพาะเลี้ยงปลากัดทั้งเพื่อความสวยงามและเพื่อการค้า โดยเกษตรกรผู้ประกอบการมีการผลิตที่มีประสิทธิภาพ การเพิ่มช่องทางการตลาด มีการต่อยอดจากการรวมกลุ่มเครือข่ายในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทั้งเรื่องของการเพาะเลี้ยงการตลาด เพื่อเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ฟาร์มเพาะเลี้ยงปลากัดสวยงามของจังหวัดลพบุรี จึงจำเป็นต้องจัดงานมหกรรมการประกวดปลากัดไทยสวยงามขึ้น เพื่อส่งเสริมให้ธุรกิจการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงาม โดยเฉพาะปลากัดไทยนะครับให้มีความเข้มแข็ง มีการขยายตัวสร้างมูลค่าเพิ่มแก่จังหวัดลพบุรี ตลอดจนส่งผลถึงเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศ ซึ่งการจัดงานครั้งนี้นะครับจัดขึ้นระหว่างวันที่ 19-20 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมาที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ลพบุรี ส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดอาชีพ ธุรกิจด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงามปลากัดไทย ขยายเครือข่ายกลุ่มผู้เพาะเลี้ยงปลากัดไทยจังหวัดลพบุรีขึ้น ส่งเสริมและกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดลพบุรี โดยการประกวดนะครับมี 3 กลุ่ม 15 ประเภท รางวัลยอดเยี่ยม 3 รางวัลคือ Best in Show ครีบสั้น Best in Show ครีบยาว Best in Show กลุ่มพิเศษ เงินรางวัลมูลค่า 5,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศและประกาศนียบัตรจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี รางวัลชนะเลิศเงินรางวัลมูลค่า 2,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศและประกาศนียบัตรจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เงินรางวัลมูลค่า 1,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศและประกาศนียบัตรจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เงินรางวัลมูลค่า 500 บาท พร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศและประกาศนียบัตรจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี รางวัลชมเชย 2 รางวัลนะครับมีใบประกาศนียบัตรจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนะครับกล่าวว่าถือว่าเป็นแนวทางที่ถูกต้องในการส่งเสริมเกษตรกรและก็ผู้ที่สนับสนุนธุรกิจปลาสวยงาม โดยเฉพาะปลากัดไทยในจังหวัดลพบุรี ให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางและก็เพิ่มมากขึ้น ปัจจุบันจังหวัดลพบุรี มีผู้เพาะเลี้ยงปลากัดเพื่อการค้าเป็นจำนวนมาก แต่อยู่ในวงจำกัด หากได้มีการพัฒนาและส่งเสริม สามารถที่จะได้ลูกค้าที่เป็นชาวต่างประเทศ ซึ่งเป็นลูกค้าที่มีกำลังการซื้อสูง สามารถส่งปลากัดออกจำหน่ายไปยังต่างประเทศ ได้เงินตราเข้าประเทศ เป็นจำนวนมากอีกทางหนึ่ง และก่อให้เกิดการรวมกลุ่มของผู้ผลิตปลากัดจังหวัดลพบุรี ประกอบกับคณะรัฐมนตรี มีมติเห็นชอบให้ปลากัดไทย เป็นสัตว์น้ำประจำชาติ ตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอคณะกรรมการนโยบายการประมงแห่งชาติ เห็นชอบประกาศให้ปลากัดเป็นสัตว์น้ำประจำชาติ และกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้ประกาศขึ้นทะเบียนปลากัดเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติอีกด้วย จังหวัดลพบุรีจึงเล็งเห็นความสำคัญของเกษตรกรและผู้ประกอบการกลุ่มผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงาม ประเภทปลากัดไทย เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดอาชีพ และธุรกิจด้านการประมง ประเภทสัตว์น้ำสวยงาม ขยายเครือข่ายให้กลุ่มผู้เพาะเลี้ยงปลากัดไทยในจังหวัดลพบุรี เตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนสำหรับการค้าการส่งออกสัตว์น้ำสวยงาม ส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดลพบุรี สอดคล้องกับแผนพัฒนาจังหวัด ประเด็นยุทธศาสตร์การบริหารจัดการด้านการท่องเที่ยว เชิงสร้างสรรค์และสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจ และแข่งขันได้อย่างยั่งยืนครับ
จะมีผู้ชายอยู่คนหนึ่งนะคะที่ใส่ชุดไม่เหมือนใคร